elg Channel ini3 Digital จำกัด คลับเอลหวานและคลับเศรษฐี ภูมิใจเสนอ ช่วง Tip and Tricks
อ่า โอเคนะครับผม วันนี้ก็เข้าสู่ช่วง Trick and Tip นะครับผมเป็นวิธีการคลิกไลน์ที่แบบว่าเป๊ะๆหน่อยนะฮะมีคนถามมานะครับผมก็ลองชมกันได้เลยนะครับ อ่าโอเค ที่ผมเลือกหลุมสองนี่เพราะโอกาสเพี้ยนมันสูงสุด ยิ่งระยะนี้ยิ่งเพี้ยนเข้าไปใหญ่ นะครับผม คนจะพลาดกันหลุมนี้ซะเยอะ นะครับ วิธีการคลิกไลน์นะครับผมสมมุติว่าเราจะออกทั้งหมด สิบ พี บี ถ้าเราคลิกตรงนี้ ปักนะครับผมเพี้ยนแน่ อ่าอันนี้คือเพี้ยนนะครับผม ต้องดูนะครับผมตรงนี้ นะฮะซูมครับซูมตรงนี้ก่อนย้ำเลย ซูมให้สุดตรงหลุมกลางหลุมนะ อ่า เนี่ยแล้วก็คลิก ปัก เราก็มาดูตรงนี้ว่ามันเพี้ยนไหม เพี้ยนไปเท่าไหร่เราซูมอีกทีนึงปึ๊บ เพี้ยนไป ศูนย์จุดสาม บาร์นะครับประมาณ แล้วก็คลิกไป นี่ครับออกไปก่อน คลิกไปเลย หนึ่งจุดสาม บาร์ ในตรงนี้มัน หก บาร์ นะฮะ ก็คลิกไปอยู่แถวๆนี้ นี่ แล้วก็ซูมซ้ำ นี่มันก็จะหนึ่งบาร์พอดีเป๊ะ นะครับผมแล้วเราก็มาดูอีก เอาอีก หนึ่งจุดสาม เป๊ะ นี่ อันนี้ก็คือ สิบ บาร์ที่จริงแล้วมันมันจะได้ประมาณ สิบจุดหก บาร์นะครับผม สิบจุดห้า สิบจุดหก นะฮะแต่จริงๆแล้วมันก็ สิบ บาร์นั่นแหละ นะครับผมหรือไม่ก็มีอีกวิธีหนึ่ง นะครับผมออก สิบ บาร์นะครับผมทำยังไงให้ไม่เพี้ยนซูมสุดครับหารสองเลย นี่ไปห้าบาร์ก่อนนะครับผมแล้วก็ซูมขึ้นมานะครับผมให้เหลือตรงนี้หนึ่งบาร์ นะครับผมแล้วก็ขยับเป็นสอง อ่า แต่ต้องเป๊ะนะเป็นวิธีการที่เป๊ะ ต้องเป๊ะไม่ใช่ไม่ใช่วิธีการเป๊ะดิ และไม่เพี้ยนด้วยนะครับผม หรือนะครับผม del ศูนย์ครับ กดเลย del ศูนย์ นะครับผม เนี่ยหนึ่ง พี บี นะครับผม เท่ากับสี่บาร์นะครับสี่ power bar เราจะออกสิบนะครับผม แล้วก็มาตรงนี้ ก็สิบเหมือนกัน นะครับผม อ่า เป็นวิธีเล็กๆน้อยๆ หรือจะออกสิบบาร์ก็มีอีก นี่ ออกสอง ขึ้น แล้วก็ออกห้า นะครับ นี่คือวิธีการที่ไม่เป๊ะ ไม่ใช่ดิ เป๊ะ นะฮะ เป็นวิธีการออกลายนะครับผม ง่ายๆ นะครับผม แต่ว่า ถ้าเป็นลาย เอช ดับเบิลยู ไอ เนี่ย ส่วนใหญ่เนี่ย เขาจะไม่ซูมซ้ำกันนะครับผม นะฮะ ก็ต้องคลิก ทีแรกเนี่ย พอซูมสุดปุ๊บ หนึ่งจุดสาม แล้วก็ หนึ่งจุดสาม ต่อเลย โดยที่ไม่ต้องซูมซ้ำ นะครับผม มันก็ตรงนี้ เนี่ย นี่ อย่างนี้ก็ได้ มีหลายวิธีครับในการคลิกลายนะฮะ โอเค นี่ เดี๋ยวมาลอง เนี่ย มาตีเล่นกันดีกว่า ตีเล่น อันนี้ตีเล่นนะ เฮ้อ โคตรเบาเลย นี่ อ่ะ เนี่ยครับ วิธีการคลิกลายก็ปกติแหละ มันจะคลิกเพี้ยนแน่นอน พันเปอร์เซ็นต์ ยังไงยังไงก็เพี้ยนถ้าเป็นอย่างนี้นะ ไม่ว่าจะไปหลุมไหนก็แล้วแต่นะครับผม ยกเว้นกรีนศูนย์นะ ถ้ากรีนศูนย์นี่คือจะเรียบ นะครับผม โอเค ก็ฝากไว้เท่านี้นะครับผมสำหรับวิธีการคลิกลาย ส่วนอันนี้ มีกฎใช่ไหมห้ามอัดเสา อัดเสาโชว์แม่งเลย มันไส้ นี่ อ่ะ นี่ นี่ โอเคนะครับผม สำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อน สวัสดีครับ